เรียกว่าความฮอตไม่มีแบบเบาลงเลยพรีเซนเตอร์แบบว่าเยอะมากเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ยังไม่เยอะหรอกพี่
เออ
หนูดังไม่เท่าดาราบางคนนี่
อ่า
ซูเปอร์สตาร์ขนาดนั้นน่ะ
ตัว ย่อได้ไหมคะดาราคนนั้นตัวย่อ
อะไรนะครับ บอกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เป็นชื่อตำแหน่งตำแหน่ง
อ๋อ อุปกรณ์นิตยสารอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
อะไรประมาณนั้น
อ่า
ไปดังสู้เขาได้ไงพี่
เออแต่เดี๋ยวมีบินไป fashion week แน่นอน
ครับก็เดี๋ยวรอบนี้เดินทางไป fashion week เพราะเราบอกได้แล้วเหรอ
เอ้าเมื่อกี้บอกแล้ว
อ๋อโอเค
เมื่อกี้บอกแล้วนะคะ
ช่วงนี้พี่กำลังสับสนนิดนึงช่วงนี้แบบ
อ่าค่ะ
อารมณ์ไม่คงที่
ไม่เป็นไรค่ะเออเรียกว่าเตรียมตัวเตรียมตัวแล้วเพราะว่าใกล้แล้วค่ะต้นเดือนหน้า
ใกล้แล้วครับ ก็ปลายเดือนนี้ครับ ก็เดี๋ยวจะบินไป fashion week แล้วครับก็รอบนี้ก็เป็นอีกรอบหนึ่งกับ Balenciaga
อ่ารอบนี้เป็นไงแฟนๆบอกว่าขอรูปแบบฉ่ำๆเลยไปครั้งนี้
ก็เดี๋ยวจะพยายามแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไปรอบนี้มันก็จะมีอะไรใหม่ๆ ให้ทุกคนได้เห็นด้วย เพราะว่าเป็นช่วงเปลี่ยนดีไซเนอร์ด้วย
อ่า
ก็ รอลุ้นกับพร้อมทุกคนเหมือนกัน
มีมีต้องเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษไหมคะแฟชั่น fashion week รอบนี้
คือ fashion week รอบนี้ก็ต้องแบบหน้าเป๊ะ
อ่า
ผมปัง มีตัวช่วย
อ่า
ขายของต่อ
เออ
มีหรือยังจ๊ะ
เออ
ก็เตรียมตัวเองนี่แหละครับ แล้วก็เอ่อพี่ว่าช่วงเนี้ยเอ่อที่ปารีสน่าจะหนาวมากๆด้วย ก็พยายามดูแลสุขภาพด้วย
ค่ะอาจจะเป็นแฟนรอดูรูปกับคอนเทนต์
ครับ
แฟนๆอาจคิดถึงการแสดงงานแสดงค่ะพี่
หนูแสดงทุกวันเลย
เออ
หนูเดินออกจากบ้านปุ๊บหนูแสดงเลย
เออ เออ
ตรงนี้หนูก็แสดงอยู่
เอาแสดงแบบจริงจัง
เอาแสดงแบบจริงจังครับ
จริงจังค่ะจริงจัง
ก็เออถ้ามีโปรเจกต์ที่มันที่มันเหมาะสมอะไรเงี้ย ก็อยากแสดงอยู่ ก็วันผู้จัดครับขายงานตรงนี้เลย
อืม
ใส่ contact ตรงนี้
เออ
ก็ติดต่อมาได้ครับ ก็คิดว่ามันเป็นเรื่องของไทม์ไลน์ด้วย แล้วก็เรื่องของบทบาทด้วย ก็มีอะไรที่รู้สึกว่าแบบ เออ เราอยากทำจริงๆอะไรเงี้ย ก็คิดว่าจะทำกลับไปทำแน่นอน
ไม่มีติดต่อมาเหรอคะหรือว่าไม่ว่าง
ไม่มีหนูไม่ได้ดังแบบเขานะพี่
เออ
หนูไม่ใช่ดาราแถวนั้นนะ
อ่ะอักษรย่ออีกทีนึงได้ไหมคะ
บอก
เออ
เออ
วันนั้นได้ประกาศความคิดถึงไปเป็นยังไงคะวันนั้นประกาศความคิดถึงไปเป็นไง
อะไรนะครับ ประกาศความคิดถึงนะครับ
อ่าเจอหรือยังคะ
ความคิดถึงไปถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่า
เออได้เติมหรือยังคะได้เติมหรือยัง
เจอแล้วครับ เจอแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะความคิดถึงเป็นยังไงบ้างพอไปถึงแล้ว
ความคิดถึงเออความคิดถึง ความคิดถึงนะครับ ก็ถ้าตื่นเช้าหน่อยความคิดถึงก็จะหน้าแบบ แต่ว่าความคิดถึงเขากินข้าวบ่อยๆเขาจะแบบยิ้มย้
อ่าก็เรียกว่าเติมแล้วแต่ว่าแบบเหมือนเดือนหน้าจะเป็นวันเกิดของความคิดถึง
วันเกิด
ใช่ไหมคะ
หรอวันเกิดใครอ่ะจำไม่ได้เลยอ่ะ
เออ ตัวย่อตัวย่อเหมือนเมื่อกี้เลย
ตัวย่อเลยอ่ะ
ตัวย่อเดียวเลยค่ะงาน
ใครอ่ะใครอ่ะวันเกิดใครอ่ะ แสดงไม่เนียนเหรอ
เออ
ก็มันเกิดใช่ไหมฮะซื้อให้ไปแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
ซื้อให้ก็รวบไปแล้วไงฮะ
อ่า
รวบไปเลยทีเดียวแล้วเรียบร้อย
แต่แต่ว่าแต่ว่าความพิเศษของวันนั้นจะต้องมีหรือเปล่าเอ่ย
วันนั้นหนูเหมือนจะ หนูไม่แน่ใจ เดี๋ยวขอไปดูตารางก่อนนะครับ
อ่าฮะเออก็เรียกว่าอาจจะให้เป็นแฟนๆรอลุ้น
อาจจะอาจจะ
กันอีกทีหนึ่ง
ไปได้ก็ไปอยู่แล้ว
อ่า
ถ้าไปแล้วเขาจะให้เข้าบ้านหรือเปล่าพี่
มีมีไม่ให้เข้าด้วยเหรอคะ
เดี๋ยวเข้าไปหมาเขากัดหนูทำไงหนูกลัว
หมาตัวเมื่อกี้หรือเปล่าคะที่ชื่ออะไรนะ
หมาคิดถึงหมาเขาอะเห็นคลิปหมาเขาตลอด
เออแต่ก็แต่ก็แต่ก็เรียกว่าถ้าวันพิเศษอะไรยังไงก็คืออาจจะต้องมีแบบเจอกันนิดนึง
ก็มีบ้างครับมีบ้าง
อ่าฮะ
หวังว่า
อ่ะนอกจากนี้ค่ะนอกจากงานแสดงที่แบบแฟนๆรอคอยนะคะแฟชั่นไปแน่นอนพรีเซนเตอร์แน่นๆ มีอะไรอีกบ้างคะ ที่สามารถบอกบอกได้แล้วตอนนี้
บอกได้แล้วตอนนี้ หนูไม่ได้ท้อง
เออ
ก็ยังขอยืนยันตัวเองว่าไม่ได้ท้องเป็นข่าวลือ
อ่า
แล้วแล้วแล้วที่เขาว่าเราเป็นเสือผู้หญิงล่ะคะแล้วที่เขาว่าเราเป็นเสือผู้หญิงล่ะคะ
อะไรนะครับ เสือผู้หญิงเปลี่ยนแล้ว
เขาผิดไปแล้ว
วันนี้เป็นเสือเพ่น
อ่า อ่าอ่า
ก็ต้องเพ่นแล้วขอตัว
ก็เลยจะถามว่าสถานการณ์แบบไหนต้องเป็นเพลง
ครับ
เพลงเพราะว่าเดี๋ยวมีแบบมีคอนต่างประเทศเนาะมีประเทศอื่นๆอีกด้วยไหมคะ
ก็ ก็เดี๋ยวรอประกาศจากทาง Official ครับผมแล้วก็จริงๆเดี๋ยวมีอีกหลายโชว์เลยเดือนหน้าเนี่ยที่จะถึงเนี่ยครับผมก็เป็นเซอร์ไพรส์ด้วยก็ฝากทุกคนติดตามนะครับ
อ่าอุ๊ยเรียกเรียกว่ารอรอเซอร์ไพรส์อีก
ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์นะครับพี่คือพ่อพี่เซอร์ไพรส์ไม่รู้ทุกคนจะเซอร์ไพรส์เปล่า
อ่าฮะ
ก็หวังว่า
เป็นเป็นเรื่องคอนสถานที่หรือ
เป็นโชว์เป็นโชว์
โชว์โชว์โชว์
ตอนที่มาเกาเตรียมตัวไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
คอนที่มาเก๊าใช่ไหมครับก็ตอนนี้เริ่มซ้อมแล้วครับผมเริ่มซ้อมหลายๆโชว์แล้วแล้วก็เอ่อยังมีคุยกันเรื่อง detail ต่างๆอยู่บ้างครับก็พี่ว่าประมาณถ้าถ้าตอนนี้เหมือนเราเตรียมหลังบ้านให้เกือบพร้อมแล้วประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผมแล้วก็เหลือลงไปซ้อมก็เดือนหน้าก็จะหายหายไปบ้างครับผมเดือนนึงเหมือนเดิม
อ่า อ่าฮะ
เพราะว่าหนูขี้ลืมไงจำท่าไม่ค่อยได้
แต่ว่าช่วงนี้เราเห็นว่าน้องพีก็คือไปทำคอนเทนต์กับน้องๆ T-Pop อะไรพวกนี้ด้วยเยอะเลยเป็นยังไงบ้าง
ครับ เนี่ยบริการของหนูอยู่ตรงนี้
เออ
เรียกเขาเลยได้ไหม หนูไม่ปลอดภัยรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้ว
เออ
พี่จ๋า
ทำไมบอดี้การ์ดมีมีชื่อเดียว
ไม่ถึง นะครับ
ทำไมไม่เป็นชื่อ
มีห้าชื่อปากกี้
อ่า ถ้าเกิดน้องๆชวนไปขึ้นแบบว่าเวทีคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยล่ะคะ
ก็หนูไม่ได้ดังแบบคนนั้นนะพี่เขาก็ไม่ให้โอกาสหนูหรอก
เออแล้วหนูได้ชวนคนนั้นทำคอนเทนต์ TikTok หรือยังคะมีไลฟ์ TikTok หรือยังคะ
เขาน่าจะเล่นไม่เป็นครับ
ก็อาจจะพากันแบบงงกันอยู่ในไลฟ์
หนูก็เล่นไม่เป็นอยู่แล้วครับ
อ่าฮะน้องพีคิดว่าจะมีแบบแฟนๆได้มีโอกาสเจอน้องพีไลฟ์ TikTok อีกไหมคะ
คิดว่าน่าจะได้มีโอกาสก็ก็เดี๋ยวรอติดตามว่า จะโปรโมทอะไรอะไรช่องทางไหนพี่ว่าเดี๋ยวก็ได้เจอกันอีกแน่
เรามีซ้อมไหมคะซ้อมแบบว่าไลฟ์ TikTok อะไรเงี้ยเวลาคนส่งแบบว่าสติกเกอร์สติกเกอร์อะไรมาอะไรเงี้ย
เราเอ่อ improvise
อ่า
เล่นตาม feel
แต่แต่ไม่มีลองเรียกคนอื่นให้มาช่วย
ไม่มีเรียกคนอื่นให้มาช่วย นี่เรียกคนนี้ <laughs> วันนี้วันเกิดเขา รู้ขอ Happy Birthday เขาได้ไหม
Happy birthday
รอเค้กก่อนรอเค้กก่อน
พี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 น้องพีพี
ขอให้บ่นหนูลงน้อยๆบ่นหนูให้น้อยลง
ก่อนรอเค้กก่อน รอเค้กก่อน พี่รอเค้กก่อน
ขอเค้กด้วยมีเค้กด้วย
ฮะ
ล่าสุดล่าสุด
ครับ
ล่าสุดได้รางวัลของหวยบอด้วย
ครับ
นะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจมากๆ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เป่าเค้กครับ
น้องพี่อวยพรพี่ปีหน่อยนะคะเออน้องพี่
ว่าน้องพี่อวยพรก่อน
หนูไว้พอหรอ
อวยพรหน่อย
ขอให้แม่บ่นหนูน้อยลง
เย้ มีแต่ความหวังดีค่ะ
รักกันมากขึ้น
เออ ยังไงเลย เย้ขอบคุณค่ะ
ไปเลยนะคะพี่ปี
อายุเท่าไหร่นะอายุเท่าไหร่
ยี่สิบสี่ค่ะ
เลิศ
พี่พีแล้วตอนนี้
อ๋อ
อันนี้ให้พี่เจี๊ยบ อันนี้พี่เจี๊ยบ
โอเคครับ
อีกท่านหนึ่งค่ะ
อีกก้อนหนึ่งอีกก้อนหนึ่งอีกก้อนหนึ่ง
เชิญค่ะ แม่
อุ้ยเป็นรายการ Happy Birthday กันเลยอะ Happy Birthday ครับพี่เจี๊ยบ
ค่ะ
มีใครเกิดอีกไหมคะ
เดี๋ยวรอวันที่แปดกันทีเดียว
วันแปด
อ๋อรอวันที่แปด
วันที่แปดกันทีเดียวแล้วกันนะคะอ่าอ่าเพิ่งไปรับรางวัลเออเพิ่งได้รางวัลบ่อยๆมาด้วยโวยกลับมาได้ไหม
ครับ รางวัลเวยป๋อ
เออ
รางวัล อ๋อใช่ หนูเบลอร์จริงๆช่วงนี้หนูเบลอร์
อ่างานเยอะงาน
นอนน้อยนิดนึงครับ ก็เอ่อใช่ครับ รางวัลเวยป๋อ
ก็เขาเรียกว่าแฟนๆโหวตกันทั่วโลกเลยใช่
อ๋อใช่ที่เพิ่งได้มาโอเคครับ
ค่ะ
สับสนมันมีสองอันนะใช่
นาหลายรางวัลใช่ใช่
ก็ขอบคุณครับผมแฟนๆมากกว่าที่ช่วยกันโหวตให้ให้ได้รางวัลในเวยป๋อใช่ไหมครับ น่าจะเป็นรางวัล International Artist อะไรสักอย่างนะครับก็ขอบคุณแฟนๆมากๆครับดีใจมากๆ
ค่ะ นะอันน้องน้องพี่ฝากเอ่อมิสมีแล้วก็ฝากผลงานจากนี้ก่อน
ได้ครับก็ฝาก MizuMi นะครับเพิ่งออกตัวใหม่ไปเป็น Invisible Pad นะครับผมเป็น toner pad ตัวใหม่ของ MizuMi นะครับบอกเลยว่ามันบางจริงๆแล้วมันก็ดีมากๆนะครับก็อย่าลืมไปหากันครับ แล้วก็มาร์คเสือตัวเดิมนะครับฝากด้วยครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ